ดังนั้นถ้าเราเป็นคนคิดมากคิดเยอะนั่นคือเราปล่อยจิตเพลินไปกับอารมณ์ไม่เอาจิตตั้งไว้ในกายคนนั้นจะแก่เร็วยมคิดดูยมดูคนพวกคิดมากเนี่ยจะแก่เร็วดังนั้นถ้าเราต้องการแก่ช้าอาภาษน้อยดึงจิตกลับมาไว้ที่กายเราองค์อุปมาเปรียบเหมือนเรือนที่มุงหลังคาไม่ดีเวลาฝนตกมาตัวเรือนจะเปียกแฉะ จะผูกพังหลักเดียวกันถ้าไม่เอาจิตตั้งไว้ในกายกายเราจะชำรุดเร็วนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระศาสดาตรัสไว้ในพระสูตรสอ0 0ักว่าปีแล้วนะบอกวิธีที่ตัวเราจะคุ้มครองตัวเราได้อย่างไรเราไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องรางของขลังใดๆปกป้องเรา